วันนี้พามาดูชุดผสมอีกคู่ที่กำลังฮอตนะครับ ตัวผู้เป็น ลูกชายเจ้าดำลือลั่นนะครับดำลือลั่นบวกดำเจาะเกาะของสามเอี่ยวนะครับ ตัวเมีย กำลังหารังครับ ไม่นานคงไข่ ตัวเมียเป็น ลูกสาวเจ้าสุดใจนะครับ สุดใจบวกดำเอสโซ นำเข้าจาก ซุ้ม พญาอินทรีนะครับของเสียชาญนะครับ ตัวผู้นำเข้า จากของเสียเอี่ยวสามเอี่ยวนะครับ คู่นี้กำลังฮอตครับ อีกชุดครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สนใจทักมาสั่งจองได้นะครับ ชุดพี่มีเหลืออยู่อีก5ตัวนะครับ ตอนนี้ มีผสมชุดน้องไว้รอเลยครับ สวยแน่นอนครับดำครับ สายนี้ดำแน่นอนครับ ฝากติดตามด้วยครับ